สวัสดีค่ะ พี่จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ให้เกิดผลลัพธ์นะคะ ใช้แบบนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนต้องฝึกตามนะคะ ทุกคนอยากดึงดูดเงินหลักหมื่นได้ไหม ทุกคนไปหาภาพสลิปเงินหลักหมื่นมานะ แล้วก็ก่อนนอนอ่ะ ให้คุณเอาตาของคุณแล้วไปโปรแกรมจิตนั่งสมาธิก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ดูภาพนั้นไป แล้วก็ฝึกตัวเองให้เห็นภาพให้ได้นะคะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้พี่ก็นั่งสมาธิ แล้วก็เห็นภาพเงินทะลักเข้ามาหาตัวเรา ก็แปลว่าคุณจะได้ แต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่ถ้าคุณเห็นชัดเจนเท่าไหร่ จิตสำนึกเรายิ่งจำมากเท่านั้นถ้าเป็นไปได้ อย่างเช่นเรามาสายขอพร องค์พ่อพระพิฆเนศอ่ะ มันก็ได้แล้วค่ะ เขาเรียกว่าสายพูดนะคะทุกคน สายพูด สายโปรแกรมจิตนั่นเองค่ะนะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริง แรกมา อันดับแรกก่อนที่พี่รู้คลิปมหากาพย์21 วันเนาะ พี่นิดคิดว่าทำไมมีใครเอาให้เราทำที่บ้าน คิดแบบนี้แล้วก็ปล่อยวางค่ะ แล้วผลสุดท้ายยังไงคะ มีคนมาเอาให้เราทำงานที่บ้านค่ะ แล้วต่อมาค่ะ เราก็เรียนรู้เราก็ไปจุดธูปค่ะ16 ดอกเนาะเราอธิษฐานจิตว่าลูกขอเงินสัก10,000 บาท ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกฎแรงดูดจักรวาลมีอยู่จริง พ่อจักรวาลมีหนูขอสัก10,000 บาทได้ไหมถ้าหนูจะไปซื้อกระเป๋าทรัพย์หนูจะทำนู่นทำนี่นะแต่ผลสุดท้ายพี่ไม่รู้ว่าพี่บุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะตอนนั้นนะแต่พี่ก็ซื้อกระเป๋าไงตามสัจจะแล้วพี่ก็มาลงทุน สองอย่างเราให้แม่นะสงสัยทำบุญอยู่แหละนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าทำบุญหรือไม่ทำบุญเนาะทุกคน ก็มานานแล้วนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าคำที่เรา ขอสิ่งศักดิ์ไปเนี่ย มันได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้รู้สึกว่ามันได้แล้วค่ะ แล้วก็ลงมือจนกว่ามันจะได้นะคะเพื่อนๆเราไม่พอเนี้ยอย่างตอนที่มิตรโพสต์คำว่าขอบคุณบอกรักโทรศัพท์ลงเฟซอ่ะ คิดอธิษฐานละเอียดเลยใครจะไปรู้ว่าแฟนจองเราอยู่แล้วเขาก็ไป หาซื้อโทรศัพท์มาให้ แต่ว่าก็ผ่อนนะทุกคนนะเขาก็ไปผ่อนโทรศัพท์มาให้บางทีก็แตกแตกบ้างอะไรเขาก็ซ่อมให้เรา นะพี่ก็เลยบอกว่า เราได้ไปเรียนสิ่งหนึ่งกับสำเร็จเขาบอกว่า วันนี้ให้คนของคุณช่วยคุณอ่ะคุณต้องบอกจักรวาลว่าคุณอะไรจากจักรวาลถ้าเขาช่วยเราแล้ว นะจะเย็นถ้าหากว่าวันนี้เขาซื้อสบู่ล้างหน้ากับเราอ่ะ นะ10,000 ก้อนเนี่ยนะ แล้วจะให้อะไรเขาบ้างหนึ่งแหละจะได้สิทธิ์ การเป็น dealer เนี่ยคนกำไรเท่านั้นเท่านั้น คุณให้รู้เขาค่ะ นะ แต่ตอนนี้พี่เริ่มสร้างแบรนด์ใหม่พี่ยังไม่ได้มีทองแจกและยังไม่ได้มีอะไรแจกนะ ทำเองก็ได้ นึงอ่ะเราอะ จริงๆกำไรล้าน ให้ทองฟรี แต่ขอให้เราทำได้ก่อน เนี่ย ต้องมีสัจจะกับคนอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราจะให้อะไรเขาอ่ะนะคะ ต่อมาค่ะเพื่อนๆพี่ดึงดูดอะไรบ้างโทรศัพท์ ปัจจุบันนี้ก็ได้มานะคะ ญาติของแฟนให้มานะคะ ลูกหลานนะคะ แล้วอาเลิกใช้ให้ย่ามา แล้วก็ย่าก็เอามาน้อยใช้ พี่อธิษฐานว่าไงรู้ไหม พี่บอกว่า ขอบคุณโทรศัพท์นะ รักนะ ตอนนี้โทรศัพท์ลูกพัง ด้วยความที่ลูกจะขยันตั้งใจ สร้างตัวตนช่วยเหลือผู้คนช่วยในเรื่องแรงดูดกฎจักรวาล อ่ะ การโทร มาฟรีๆเพื่อให้ลูกชายเราเล่น ผลสุดท้ายก็ค่ะ หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มีปัญหา แฟนก็หาแก้ให้เราได้เห็นไหม จักรวาลที่นี้ไม่ใช่ใครหรอก ลูกเรา หรือแม้กระทั่ง ที่เรามองไม่เห็น เราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าคนไหนซื้อของ เราก็ออกมาตนบ่อยๆ วันเดี๋ยวมีเราเยอะขึ้นเราได้ขาย เรามีหน้าที่บอกตัวเองว่า ไม่บ่นไม่โกรธไม่ใครไม่โมโหแล้วอารมณ์ดีเดียว คิดดีทำดีใจก็พอตัด นะขอบคุณพัดลมอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณพัดลมปฏิหาร พี่ไม่บอกแฟนค่ะพี่ ตั้งนาน อันนี้เรื่องโพสต์ลงเฟซขอบคุณบอกพัดลม นะก็ได้แล้วใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่า จักรวาลของใครซื้อมาให้ หรือจะไปเอามาจากทาง พี่ก็ซื้อมา เหมือนกัน เราขอพรพระแม่ย่านางก็ไปหาเงินมาได้ละค่ะนะ สาเหตุนี้แหละที่พี่อยากเยอะเป็นคนที่ เราไม่ได้บอกแฟนว่า เราเนี่ยไปขอพรพระแม่ย่านางไว้ว่าให้อ่ะ มาจากรถอ่ะแฟนก็ไปหามาได้จริงๆแหละมาทุกวันทุกวันนี่แหละ ที่เราอยากได้เงินก้อนใหญ่มาลงขายของอย่างนี้เนาะ ใครล่ะที่ต้องมา นั่งแบบ การใช้ ในจักรวาล ทำไม ที่อธิษฐานอะไรไม่ถึงได้ เพราะว่าพี่รับทับจักรวาลค่ะนะก็คือรับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง พี่ว่าพี่ขอแม่ยานางอะไรพี่ก็ให้รู้แบบเนี้ย ก็เท่ากับเราทำงานรับแม่ มีคนมานิดนะล้านคนหรือไม่มีใครมาเลยก็แปลว่ากำลังแผ่ของแม่ย่าอยู่ พี่ทำงานให้วันก่อน เวลาพี่ไปอธิษฐานขอพรแม่ย่านาง วันก่อนหวยออกเราก็ไปแม่นางให้โชคหน่อยนะแม่จ๋าหนูให้วันนี้หนูไปทำบุญแต่เราไม่ได้บอกแฟน ปกติเขาจะซื้อลอตเตอรี่ แฟนก็ว่าตัวนี้อีกแล้ว ไม่ได้บอกว่าเราไปอ่านไว้นะ ซื้อลอตเตอรี่นะ ขอบคุณตลอด เวลาบุญแล้วก็เขาให้เราเนี่ย ผลสุดท้ายก็ให้โชคข้างห้องนี้เพื่อน เราใช้ นะ เราไปมอง มองเบอร์นะพี่สะกดจิตอะไรหวยจะ เบอร์ต้องออก02702เนี่ย มากเบอร์ห้อง207แล้ววันนั้นเราออกกำลังกายเฮ้ย หวยมันตัวนี้ล่ะ80จริงๆ เห็นมันจะการอ่ะ จริงๆอะไรมันอยู่ใกล้ตาเรามากเขาจะให้เราบรรสุดท้าย ลองอธิษฐานสินะคะว่า จักรวาลเจ้าขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขมันจะงวดนี้ให้หนูได้แบบเอาตาไปเห็นไหม จะได้นะ เออ เอานั่นแหละ เออ <laughs> นะเลขอะไรก็ได้ ไปแล้วค่ะ เวลาดีๆนะ นี่เวลาแบบจับเวลา เนาะเดี๋ยวได้อะไรอีกนะ คุณต้องไปทำงานนะคุณถึงจะดึงดูดได้ นะที่แค่มาแบ่ง เหมือนแม้กระทั่งเราคุณแบงค์โม่นะเออแต่เนาะทำจริงๆตอนที่ขายสบู่ในนดา ขายไปด้วยเนาะโพสต์ขายไปด้วยทำสร้างอยู่ที่ช่อง YouTube นี่แหละ ขอบคุณเงินที่ฉัน รัก เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเวลา เงินหาง่ายและได้มาบ่อย ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ฉันหาเก่ง ฉันเงิน ถ้าเป็น ที่ก็อย่างนี้คุณเงินล้าน ที่รักเงินล้านเงินล้านมาที่มาฉันตลอดเวลา ผู้คนจำนวนมหาศาล เพราะฉันลงมือทำทุก ยิ่งฉันช่วยผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันมั่งคั่งขึ้น ขอบคุณ แม่นางที่ให้งานมาเยอะๆขอบคุณ ที่ให้ให้ลาภ หรือคุณ เงิน ที่มาเทมาจากช่อง YouTube จากการเป็นยูทูบเบอร์1 ล้านบาท จากการที่ขายสินค้าของฉัน 10,000 ก้อนจะได้1 ล้านบาท จากการที่ฉัน ทำงานประจำด้วย แล้วก็ขายออนไลน์ไป คุณอยากได้เงินเท่าไหร่หลักหมื่น หลักแสน ล้านที่สำคัญไม่คนเนาะได้เงินล้านอ่ะนะ พี่โปรแกรมขอบคุณล้านที่รักฉันรักล้านล้านไหลมามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่รักฉันก็รักคุณเหมือนกัน เราจะมือเคียงข้างกันไปไม่ทิ้งเอง โพสช่วยกันขายให้ดีฟังนะ ขอบคุณทุกมากที่เปิดใจ เรานิดนะไม่ว่าพี่น้องจะไป ให้โอกาสพี่นิดอีกครั้งในการดูแลทุกคนให้ขายดี ไปเราจะกันดีๆจับมือเราจะตากันตลอดนะ ให้เราจักรวาลเลยว่า เราจะไม่ทิ้งเทเขาถ้าหากนี้เขาตัดใจมาลงทุนแล้ว เราจะช่วยกำลังใจเขาให้ขายดีขายเป็นเขาขายดีขายเป็น ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันได้รับง่าย และได้มาบ่อย ขอบคุณมีของฉันที่ให้เงินมาทุกวันทุกวัน เราก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้ฉันจะเก็บเงินให้ได้ทุกวันทุกวัน เงินไว้หนึ่งละไว้ดูแลสุขภาพส่วนหนึ่งถ้าจะลงทุน ขายสุรา ขอให้ขอบคุณนะ อีกหรอกที่จะทำได้ แทนที่บอกว่าอีกไม่นานรู้สึกว่าเราได้แล้วแต่วันนี้ค่ะ แล้วเราก็ปล่อยวางที่เหลือหน้าที่จักรวาล แล้วก็เราทำนะคะ แบ่งปันนะคะออกมาสร้างตัวตน นี่ค่ะ เนี้ยนี่เป็นเงินนะอันนี้เป็นเงิน1 ล้านบาท แต่เพื่อนๆทั้งตีค่ะทั้งว่า ทั้งไม่ให้เกียรติค่ะนะเพื่อนๆจะไม่ได้เลยจากเองค่ะ เพื่อนๆลอง มองหา ดีของตัวเอง เด็กๆมา พ่อแม่พิมพ์คอมเมนต์นะคะ ถ้าคลิปนี้ พ่อแม่นะ เลี้ยงเรามากว่าจะโต ตั้งครรภ์ แม่เราแต่อาหารที่มีประโยชน์ เลี้ยงเราไปแต่ลูกเกิดมา แข็งแรงจากประสบการณ์เป็นแม่ จะเป็นแม่ที่กลัวว่าลูกเกิดมา จะไม่แข็งแรงสมบูรณ์กินไข่ วันละ2 ฟองนะกินอาหารที่มีประโยชน์นม อะไรมีก็จะกินไข่ ถ้าหากว่าวันนี้ นะ คุณยังคุณค่าตัวเองคุณยังทำลายอยู่คุณถึงหน้าแม่ของคุณค่ะ แล้วกว่าจะโตมาล่ะถ้าสอนวิชาล้างจานคุณกินข้าวดำนา จ้าง หรือแม้กระทั่งเขาสอนให้คุณเรียนจบเขาส่งคุณให้เรียนจบสูง คุณมาทำงานมีเงินของตัวเอง แต่คุณกลับไม่เห็นค่าของตัวเองเลย นะต้องคุณค่าของตัวเองมาก รักเองก็รักอื่นเป็น เราจะเข้าใจว่าทำไมคนเราถึงไม่รัก ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาไม่ใช่คู่ของบุญเสมอย่อมไปคนละทาง แต่ว่าคนที่ใช่มันจะมาเอง คนที่เขารักเราก็เขาเคียงข้างเราตลอดไปค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะ นี่ข่อยบ่มัก ด้วยความที่เขาต้องมาทางคอนเทนต์ข่อยก็จำใจดอกฮักนั่นล่ะ <coughs> จ้ะไปพักผ่อนเจ้าก่อนไปให้หนีสวดมนต์